ไปดูกันที่อ่างทองกันบ้างนะครับ ไปเปิดใจแม่ของสาววัย ยี่สิบห้า ปีที่ถูกฆ่าฝังดินในร่องสวนมะนาวที่อ่างทองหลังจากหายตัวไป สี่ วันก่อนพบเป็นศพนะครับ ก่อนหน้านี้ลูกสาวพยายามเลิกกับผู้ต้องหาแต่ว่าถูกขู่ฆ่าครับ แม่บอกไม่คิดว่าสุดท้ายจะจบด้วยเหตุการณ์ลักษณะนี้ ล่าสุดผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากคุณปริวัติบุพศิริครับ
ไม่อโหสิ ขอให้มันตกนรกหมกไหมขอให้เวรกรรมมันตามทันยังติดจรวดเลย
เสียงสาปแช่งของนางบุญชูบุตรเนตรแม่ของน้องจ้อยหรือวันนิดาบุตรเนตรสาววัย ยี่สิบห้า ปีหลังทราบว่านายตั้มลูกเขยเป็นคนลงมือฆ่าลูกสาวแล้วนำร่างไปฝังกลบร่องน้ำสวนมะนาวในพื้นที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองโดยมีนายวันชัยพ่อของนายตั้มรับสารภาพกับตำรวจว่าลูกชายเป็นคนลงมือฆ่าก่อนร่วมกันขุดดินฝังเพื่ออำพรางศพ
จ้า
นางบุญชูเล่าว่าติดต่อลูกสาวไม่ได้ตั้งแต่เย็นวันที่
มาหาน้อง
สิบเจ็ดสิงหาคม
ใช่ มาหาน้อง
จึงไปตามหาที่บ้านของนายตั้มแต่ไม่พบ ครอบครัวพยายามออกตามหา สี่ วันเต็มกระทั่งมีคนพบศพหญิงสาวถูกมัดด้วยผ้าพลาสติกสีดำฝังไว้ในร่องน้ำจึงรู้ว่าเป็นลูกสาวของตน
เขาก็พาเราไปพา ทั้งพ่อทั้งแม่เดินเข้าไป เขาให้ดูก่อนมันตะแคงอย่างเงี้ยตะแคงแค่นี้แล้วเห็นหน้าซีกหนึ่งเราก็เลยบอกว่า แค่เห็นข้างฉันก็รู้แล้วว่าลูกฉัน บอกเดี๋ยวเอาขึ้นให้หมดพอเห็นเสื้อกางเกงฉันก็ หมดแรงแล้วว่าลูกฉันน่ะ ลูกฉันเลี้ยงมาทำไมฉันจะจำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เธอเล่าว่าลูกสาวทำงานโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่กินกับนายตั้มมานานกว่า สิบ ปีหาเลี้ยงนายตั้มและครอบครัวมาโดยตลอด ก่อนหน้านี้เคยออกจากงานมาดูแลนายตั้มเพราะประสบอุบัติเหตุเดินไม่ได้ลูกสาวเคยบอกว่าอยากจะเลิกกับนายตั้มเพราะไม่ยอมทำงานแต่ก็เลิกไม่ได้ถูกนายตั้มขู่ฆ่าทั้งครอบครัว
นี่อันนี้เป็นรูปพี่สาวใช่ไหม คู่กับแฟน
ก็มีคนมาชอบเขาไง คือว่าแต่ว่าลูกเราอะมันบอกว่า เลิกกับไอ้นี่ไม่ได้เพราะเขาขู่ฆ่าไว้ นั่นแหละเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาหนีไป กลัวจะมาทำพ่อแม่กับน้อง นั่นแหละเป็นแบบนี้ลูกถึงได้ทนไง มาจนทุกวันนี้เนี่ย เนี่ยเพราะ เป็นผัวทำได้ไหมคือให้เมียเลี้ยงเป็นสิบปีแล้วมีผัวเพื่อประโยชน์อะไร
บ้านพักหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่นายวันชัยซึ่งเป็นพ่อของนายตั้มให้การว่านายตั้มได้บีบคอนางสาวจ้อยจนเสียชีวิตก่อนที่นายตั้มนั้นจะขับรถจักรยานยนต์ไปหานายวันชัยอีกบ้านหลังหนึ่งเพื่อที่จะนำรถซาเล้งมาซึ่งเขาทั้งสองคนนะครับก็ได้ร่วมนำร่างของนางสาวจ้อยขึ้นรถซาเล้งไปฝังกลบที่สวนมะนาวซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ ตำรวจนำตัวนายวันชัยไปจำลองเหตุการณ์สองจุดเริ่มจากบ้านพักของนายตั้มซึ่งเป็นจุดที่นายตั้มบีบคอน้องจ้อยจนเสียชีวิต จากนั้นนายตั้มไปหาพ่อเพื่อขอความช่วยเหลือ จึงนำซาเล้งมาขนศพขึ้นรถ และนำศพไปที่สวนมะนาว โดยนายตั้มขับรถจักรยานยนต์ตาม เมื่อถึงสวนมะนาวได้ช่วยกันขุดดิน ก่อนจะนำร่างน้องจ้อยฝังดินในร่องสวน และกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ จนกระทั่งเจ้าของสวนมาพบศพทั้งคู่ได้หลบหนีไปแล้ว โดยนายวันชัยถูกกดดันให้เข้ามอบตัวเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา พร้อมวอนลูกชายมามอบตัวด้วย
ตั้ม มามอบตัวนะ ทำผิดไปแล้วก็มามอบตัว
ศาลอนุมัติหมายจับนายตั้มในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พร้อมปูพรมค้นหาทั้งในพื้นที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง และอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ล่าสุดนายตั้มติดต่อเข้ามอบตัวที่สภ.พะเนียดจังหวัดลพบุรีแล้ว เจ้าหน้าที่นำตัวมาดำเนินคดี และเค้นสอบข้อเท็จจริงที่สภ.แสวงหาจังหวัดอ่างทองต่อไป ปริวัติ บุพสริ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน